ตัวอะอย่างอ่ะ
มามาเด้อมาเด้อแซบแซบมาเด้อมาเด้อ
อุ้ยตกใจหมด
ต้มแซบต้มแซบ
ตัวอะไรอ่ะ
จูออนเหรอวะทำไมเสียงมันจูออนเลยวะ
ไม่ไม่ใช่
โอ๊ย หมอยเดอะหมอยเดอะหมอยเดอะหมอย
ฮะ
หมอยหมอยลง
อืมพี่มิว
ลากมาทำไม
ไปด้านล่างหมอยลงไปด้านล่างลงไปด้านล่าง
ฮะฮะฮะ
ตายหมดตาย ตายหมดตายหมดตายหมด
หย่อย เหนียว
ตายหมดตายหมดตายหมด
<laughs> เฮ้ยเกมนี้ไม่
พี่มิวพี่มิว
อะไร
นับพี่ อยู่ต่ออีกเกมหนึ่งเกมนี้ไม่นับพี่
พี่มิว
<laughs>
แม่งเอ้ย ต้นเกมคืออะไรอ่ะ
ไอ้ที่ชิบหาย
พี่มิ
อ๋อ
แล้ว
วเป็นสาย
ต้นเกมมันไม่นับ ไม่นับ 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 ไม่นับ
แกแกเป็นสาย
มันทำอะไรกูอ่ะ
แกแบบแกขายเพื่อนพี่ แกขายพวกเรา
เฮ้ย แต่กูไม่ได้ค่าจ้าง ไม่
มัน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 ไปบ้านใหญ่มันแอบมันแอบอยู่บ้านใหญ่มันอยู่บ้านใหญ่
พี่พี่เห็นไหมตอนมันลงมาพี่มิวยืนดูเราโดนสาปอะพี่
ไม่
แกยืนดูอะ
มันไม่ได้ ทำผมไง
โอ้โหสายชัด
พี่มิวช่วยผม
มันตีวืด
อะไรวะ
มายัง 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 มายัง
ๆแบงค์แบงค์ไปหามึงแบงค์
ยังไงโคตรน่ากลัว
มันโป
<chuckles> เชี่ยขนาดโปรยังมีคนหนีได้
เกมเกมโดนแน่กู report มึงยับแน่
คิดว่าไง
ไอ้คิวมันไปแล้วคิว
โอ้ มันเริ่มอุ้มแล้ว ดูมันดิดูมันดิ
โอ้โหทรมาน
อย่างเหี้ย
เหี้ย
คิวคิวรีบคิวคิวเราช่วยคิวจะตายแล้วคิว
มึงฮิวตัวเอง
มันมานี่มันมานี่ มันมานี่
มึงฮิวตัวเองมึงฮิวตัวเอง
คิวคิว
วู้
พี่ละ
พี่มิวพี่
ขอโทษ มันมาน่ะ
ไอ้เหี้ยแก๊สมาเลย
มันวิ่ง
แก๊สมาเลย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ ตอนที่นี่ <chuckles>
คิว
แบงค์มามาใกล้แบงค์แบงค์มาใกล้
เชี่ย
คิว อย่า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 ขอคิวกูดิ
ไปใกล้ๆไปใกล้ไปใกล้
เข้าไป เข้าไป
วิ่ง
ไอ้เหี้ยมันแล้วตู
แรกๆก็เล่นดีๆนะ จนกระทั่งมันยืนนิ่งแล้วเปิดโปรอย่างเงี้ยเหรอ
ไอ้ โอ้
แม่งเฉยแล้วแม่ง
ไปรับ
ขำแบบ เหี้ยแล้วมันมันไปใส่ประตูนี้
ไหนดู ดิมัน
What the fuck เลย
ไหวไหมมันหลุดไหวไหม ไหวไหม
เออจุติห้าสิบเจ็ดด้วย
รอด
ไอ้กูรู้ว่าฮิวิลลี่ยึดแม่
ไอ้เหี้ย
มันรอดไปยังทุกคน ถามแค่นั้นเลย รอดไปยังทุกคน
กูต้องอยู่แบบเนี้ยแล้วก็ขะเออเยี่ยเฝ้าหน้าประตูกูไปหาท่อดีกว่า
บ้านเล็กเปล่าบ้านเล็ก
เออ เฮ้ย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 แบงค์แบงค์
เออ
อย่ามาอย่ามาอย่าเข้ามา
<chuckles> อย่าเข้ามานะ <chuckles> อย่าเข้ามานะ
อย่านะ ไอ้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  ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ไอ้ถือไม้ถือไปดิถือไปดิ
ถือไม้ไปดิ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 
ไป ไปแล้วเว้ย
อยู่ดีอยู่ดี
โอ้โหนึกว่าเข้าได้
โดนเซฟหยอกเอ้า เฮ้ย
ไม่โดน ไม่โดน ก็ยังไม่โดน ไม่มีไม้เหรอวะเจอละ เปิดตู้เติมของ อะไร เอ้ยฉีก
เพราะว่าฆาตกรแม่งปอดน่าสงสารจังพี่ เอาแฟลชไปเล่นไหมนี่ยาครับอันใหม่แล้ว
สภาพ เอาเลยพี่
เขาอยู่บ้านเล็ก
พี่จะโอเค
บ้านเล็กอะไรวะบ้านเล็กอะไรวะอยู่เต็มหลังกูเนี่ย
เห็นฆาตกร
อยู่ไหนอะพี่
นี่
เขาอยู่ไหนวะ
อะไรวะ
เสียงอยู่บ้านเล็ก
เสียงอะไรเองได้ยินเสียงอะไร เองได้ยินเสียงอะไรวะเนาะ
เอ้ยแต่ผม
น่าจะต้อง
อยู่บ้านเล็กจริงพี่
น่าจะต้องน่าจะต้องล้างล้างอ้วกหนึ่งคนนะมั้งไม่งั้นมันปัดช้าเกิน
วางแฟลชก่อนจะคราฟอันใหม่
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ต้องให้อ้วกแดงเขาหรอก ทรมานกันอยู่
เอาเอาเอาอันเนี้ยจะปั่นปั่นปั่นเครื่องปั่น
หิวไหมพี่ เอาหิวเออหิวไม่ได้นี่หว่า
คิว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลังเฮ้ย เฮ้ยข้างหลังจริง ไม่โดนเออเบอร์เตอร์เกิ
ไม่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 
ม เกิ
ไอ้กูไว้แม่งนะแต่กูโดนไปสองรอบแล้ว
มเฮ้ย
มีดนะ ระวังมีดนะ
เกิม
เรื่องนี้ไม่ยากหรอกพี่เรื่องระวัง
โดนโดนสี่สแต็กจนล้มเลยนะ
อ๋อสแต็กไวมา
เกิม
ใช่ มันเอาแอดออนขาวมามั้งเก็บแตกเร็วขึ้น
เกิ ม โหสถานะไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยพี่ คืออีกนิดนึงผมพิการตายแล้วอะ
กินหน่อยก็คือหยุดหายใจเลย
ใช่พี่
สถานะหยุดหายใจ
เออ มาเหรอเออมาจริงว่ะ
เหี้ยแม่งวิ่งมาอย่างกับวิ่งมาตู้โคตรน่ากลัวเฮ้ยตีไม่โดน
บ้านไหมครับบ้านไหมครับบ้านติด
บอกแล้วเจ็ดสิบสองกูยังโหด
ชื่อมันชื่อมันชื่อเครื่องมันชื่อเครื่อง
บ้านติดบ้านตากอากาศไง
เอออะไรอะอะไรอะ
เฮ้ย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 
อีกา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  ชิป
อย่าปั่นไฟพังซี่
ยังไม่ได้วาร์ป
มิว มิวแต่คนเป็นเป้าหมายไปช่วยไม่ได้นะมิว <laughs>
อืม มันยืนมองหน้ากูโอเคมันยืนมองหน้ากู
เขาเห็นแล้วเขามองหน้าอยู่มิว คอมโบคอมจอย วิ่งวน อุ้ย จากซ้ายจากขวาเลย
เอ้ยส่องไฟฉายว่ะ
ยังยัง ยัง เอ้ยหนึ่งทีไปไปไป
เมื่อกี้มันทุบกูใช่ไหม
ใช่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 
ไปไปไป ไปไปไป
กูมองมันไม่มีใครเจ็บนอกจากกู
ไปบังบัง เฮ้ยเขาวาร์ป
วิ่ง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 
เขาวาร์ป เขาวาร์ป
หลุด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 
หลุดหลุดเออไอ้เหี้ยความ
ว้า
family ไอ้นั่นดีมันมันส่งไฟฉายให้อยู่ถึงจะส่องไม่ค่อยเป็นก็ตาม
เอาละ
ไปกันเถอะ
ไปละ
โชคดีฮะโชคดีฮะ
โชคดีจ้า
เออ
ฝันดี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 
สำลีแปะหัว
สำรวยไป
ฮ่าฮ่าฮ่า หมูฮ่าฮ่าฮ่า